สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดกันอีกแล้วนะคะ วันนี้พามาที่กรุงเทพนี่เองค่ะ วัดนี้ก็คือวัดปริวาสค่ะ อยู่ที่พระราม3นะคะวัดปริวาสนะคะจริงๆมีชื่อเต็มนะคะว่าวัดปริวาสราชสงครามค่ะ แล้วก็ถ้าใครบอกว่า วัดเนี่ยไม่มีการปรับตัวให้ทันยุคทันสมัยนะคะ ต้องมาดูวัดนี้เลยค่ะ ดูจากการตกแต่งเนาะที่มีการตกแต่งที่สวยงามวิจิตรแล้วเนี่ย นอกจากนี้นะคะ ทางวัดเนี่ยยังมีประติมากรรมหรือว่าการใส่ ลูกเล่นอะไรน่ารักน่ารักลงไปในจิตรกรรมฝาผนังด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ ค่ะ อย่างอันนี้นะคะก็จะมีตัวปิกาจูอยู่เนาะ เพื่อนๆน่าจะเห็นเนาะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็นซูเปอร์แมนค่ะ ฝาผนังหรือว่าในส่วนต่างๆนะคะ ก็พยายามทำให้มันดูร่วมสมัยเนาะ แล้วก็ดูแบบ เก๋ไก๋มากเลยค่ะ ตอนที่ส้มไปส้มก็รู้สึกค่อนข้างประทับใจนะคะ ว่าแบบไม่เคยเห็นอะไรแบบ นี้ แล้วก็เรียกว่าแบบว่าทำออกมาได้สวยงามด้วยอะค่ะ ก็อยู่พระราม3นะคะ เพื่อนๆแวะไปได้นะคะ ใกล้ๆนี่เองนะคะ แล้วก็แวะไปไหว้พระทำบุญแล้วก็ทำทานมีเลี้ยงนกเลี้ยงปลาด้วยนะคะ ถ้ายังไงมาเจอกันใหม่อีกทีในช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดนะคะ แล้วก็วัดที่เราจะพาต่อไปในวันต่อๆไปเนี่ยจะเป็นวัดอะไรแล้วเรามาลุ้นกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็ให้กำลังใจเราด้วยนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยเนาะ แล้วก็มาพบกันใหม่ในวัดหน้าค่ะ ที่ช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัด สวัสดีค่ะ